ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 1 2 3 test เสียง test เสียง สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะฮะ จะพาน้องซินหยานนะครับผม ไปแนะนำ quest Liyue นะครับ เนื่องจากว่า quest อินาซึมะตอนนี้ <laughs> มันยังวน quest เก่าๆอยู่นะครับมันยังไม่มี quest ใหม่ผมก็เลยจะพาน้องซินหยาน
ロックに欠かせないのが情熱だ。
ไป
おい、
แนะนำนะฮะ quest ใหม่กันก่อนนะครับ
ぼーっとしてないでさっさと動け。
เป็น quest ของ Liyue นะครับผมสำหรับมือใหม่นะฮะ ที่ไม่รู้ว่า quest แต่ละ quest นี่ทำยังไงนะครับผม คลิปนี้ ผมทำไว้ให้เป็นไกด์นะครับผม อาจจะไม่ถูกใจบ้างนะครับผมแต่ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกับมือใหม่ทุกท่านนะครับผม ก็เป็น quest อะไรนี่ครับ ชื่อ quest ว่านิยายเล่มนี้สุดยอดไปเลยนะฮะ เป็น quest ที่เราต้องมาทำที่ นี่นะครับผม หมู่บ้านนี้นะฮะ ชิงช่วย วิเลจนะฮะไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะ จุดหมายก็คือนี่อยู่บนนี้นะครับผม เป็นเจ้าของร้านหนังสือเก่านะฮะ หมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่เราต้องมาทำ quest ของ นายน้อยซิงคิวนะครับ แล้วก็ quest ในเรื่องช่วงหนึ่งนะครับผมถ้าใครเพิ่งมา Liyue นะครับก็อาจจะยังไม่มี quest นี้นะครับผมหรือว่าอาจจะติดขัดนิดหน่อยนะฮะตอนจะ มาทำนะฮะเนื่องจากว่าNPC ตัวนี้นะครับเราต้องมาผ่าน quest ช่วงหนึ่งก่อนนะครับ ก็ ส่วน quest จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ เรื่องสุดยอดไปเลยขึ้นมาแล้วนะครับ คุยเลย นี่นะ เดี๋ยวเราต้องเอานิยายไปส่งนะครับให้สมาคมการค้าเฟยหยนของ นายน้อยซิงคิวนะครับ ส่วนสมาคมการค้าอยู่ไหนนี่ อยู่ที่ Liyue นี่นะครับ หาไม่ยากนะฮะ NPC quest นี้ทำไม่ยากนะครับมีการคุยแล้วก็นำ item ไปส่งนะครับผม แค่นี้เองนะฮะเดี๋ยวก็เสร็จ quest แล้ว ไม่ยากนะครับ อย่างที่บอกนะฮะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมา Liyue แล้วยังไม่ได้ทำ quest อะไรเลยนะฮะอาจจะงงๆนิดนึงนะครับผม ก็ขอให้ไปทำ quest ในเรื่องก่อนนะครับแล้วค่อยๆทยอยทำ quest รายวัน มอนสเตตไปก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาทำ quest ของ Liyue นะครับ พอผ่าน quest ไปได้สักระดับหนึ่งนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับ ให้คนนี้นะฮะ พ่อบ้านของสมาคมการค้านะครับ นี่นะฮะ สำเร็จแล้วนะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ quest นี้นะฮะไม่ยากใช่ไหมครับ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ผ่าน quest ที่เหลือ อีก3 quest ของวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับผม สำหรับใครที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผม สอบถามพูดคุยกันได้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ